กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนางฟ้าองค์หนึ่งที่อยู่บนดวงจันทร์ นางฟ้าได้มองลงมาที่ป่าใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ นางฟ้าได้มองเห็นสัตว์ทั้งสาม กระต่าย กระต่าย ลิง สุนัขจิ้งจอก สัตว์ทั้งสามอาศัยอยู่ร่วมกัน และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นางฟ้าก็เลยอยากรู้ว่าสัตว์ตัวไหนที่มีความเมตตาที่สุด จึงแปลงกายเป็นยายแก่ เพื่อลงมาขอความช่วยเหลือจากสัตว์ทั้งสาม ยายแก่เดินไปเรื่อยๆ ยายแก่เดินไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก ยายแก่จึงได้พบกับเจ้าลิงจึงขอความช่วยเหลือจากเจ้าลิง เจ้าลิงผู้ฉลาด ยายปวดท้องหิวข้าวเหลือเกิน พอจะมีอาหารเหลือๆให้ยายได้กินบ้างไหม เจ้าลิงจึงแบ่งผลไม้ของตนเองให้กับยาย ฉันแบ่ง ฉันแบ่งผลไม้ของฉันเอง ให้ยายเอาไปกินได้ตามสบายเลยจ้ะ ขอบ ขอบใจเจ้าสุนัขขอบใจเจ้าลิง เจ้าช่างเป็นสัตว์ที่มีจิตใจดีมากนะ ยายแก่เดินไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก ยายแก่จึงได้พบกับเจ้าสุนัขจิ้งจอก จึงขอความช่วยเหลือจากเจ้าสุนัขจิ้งจอก เจ้าสุนัขจิ้งจอกผู้มีรูปร่างสวยงาม พอจะมีอาหารเหลือๆให้ยายได้กินบ้างไหม เจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงแบ่งไก่ย่างของตนเองให้กับยาย ฉันแบ่งไก่ย่างของฉันเอง ให้ยายเอาไปกินได้ตามสบายเลยจ้ะ ฉันแบ่งไก่ย่างของฉัน ให้ยายเอาไปกินได้ตามสบายเลยจ้ะ ขอบใจเจ้าสุนัขจิ้งจอก เจ้าช่างเป็นสัตว์ที่มีจิตใจดีมากนัก ยายแก่เดินไปเรื่อยๆ ไม่นานนัก ยายแก่จึงได้พบกับเจ้ากระต่าย จึงขอความช่วยเหลือจากเจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายน้อยผู้น่ารัก ยายเป็นคนจน ไม่มีเงินซื้อข้าวและอาหารกิน พอจะมีอาหารเหลือๆให้ยายได้กินบ้างไหม เจ้ากระต่ายจึงได้ยินดังนั้น จึงรู้สึกสงสารยายมาก แต่ตนเองไม่มีอาหาร จึงคิดหาวิธี เมื่อเจ้ากระต่ายคิดได้ จึงพูดกับยายว่า ยายจ๋า ฉันไม่มีข้าวและอาหาร ให้กับยายเลยจ้ะ แต่ฉันจะช่วยเหลือยายเองนะจ๊ะ ตามฉันมานี่นะจ๊ะ เมื่อเจ้ากระต่ายพูดจบ จึงเริ่มก่อกองไฟ เมื่อไฟลุกสว่างดีแล้ว จึงพูดกับยายว่า ยายจ๋า ฉันจะลงไปในกองไฟนี้ ถ้าเนื้อของฉันสุกดีแล้ว ให้ยายนำเนื้อของฉัน ลงไปกินให้ตามสบายเลยจ้ะ แต่ทันใดนั้นเอง ยายแก่ จึงแปลงกลายเป็นนางฟ้าตามเดิม และห้ามเจ้ากระต่ายไว้ทัน ช้าก่อนเจ้ากระต่ายน้อย เจ้าช่างเป็นสัตว์ที่มีจิตใจดีมากนัก แต่เจ้าไม่ควรทำร้ายตัวของเจ้าเอง ข้าเห็นถึงความเมตตา ความเสียสละ ที่มาจากใจจริง เมื่อนางฟ้าพูดจบ จึงเสกรูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา ความเสียสละ เมื่อนางฟ้าพูดจบ จึงกลับขึ้นไปสวงสวรรค์ และสัตว์ทั้งสามก็อาศัยอยู่ร่วมกัน ด้วยความเมตตา ด้วยเหตุนี้ เมื่อเรามองขึ้นไปบนดวงจันทร์ จะเห็นรูปกระต่ายอยู่